ไอ้เหี้ยเอ้ยหลายอย่างไอ้สัตว์รายการก็ยังไม่ได้แชร์ไอ้แม่งควายหมาเอ้ย
กูแชร์ไปแล้วกูแชร์ไปแล้ว
โอ้ยยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ย
กักตัวอยู่ในห้องจนตอนนี้เข้าใจหมาแล้วนะฮะว่าเวลาหมามันโดนกักรู้สึกยังไงนะฮะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกักตัวอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเลยมากักมอเตอร์ไซค์อยู่กทมอะไรไอ้สัตว์
นั่นนั่นกรีดยางไอ้เหี้ย
โทษทีครับ ไอ้เหี้ยสวัสดีนะครับชาวเน็ตทุกคนนะครับหมี LIVEปะวันนี้ก็คือ
ดีจ้าดีจ้า
from home นะครับบ้านใครบ้านมันหลังจากสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็คือลาไปหนึ่งสัปดาห์หลายคนถามว่าไอ้เชี่ยพี่พี่หายไปเพราะว่าเสาไฟกินรีหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> เอ่อวันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์เลยครับไม่มีฮะไม่มีเฮียเลยมีรายการก็บุญแล้วนะครับตอนนี้อ่ะธีมของเราในวันนี้นะครับพี่อาร์ตอีกครั้งแล้วสินะที่ฉันต้องล็อกดาวน์ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเกสโนวานะล็อกดาวน์ที่ไม่ได้ล็อกดาวน์คือไอ้เฮียมันล็อกปะวะ
คือ
แบบกึ่งกึ่งล็อกไหมคะพี่จากบ้าน
บางจุดที่ล็อกก็มีถูกไหมที่ล็อกชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างร้านอาหารก็ห้ามคนเข้าไปนั่งที่ร้านเออ
ใช่ค่ะแล้วก็มีสายก่อสร้างค่ะที่ยังห้ามก่อสร้างอยู่ตอนนี้
ก่อสร้าง
เดี๋ยวว่าเราไซต์ก่อสร้างนะครับพี่ sideline ก็หยุดงานครับครับผมช่วงนี้ห่างนิดนึง
ครับ
อ่า
นะ จริงๆเขาบอกว่าความคิดเห็นชาวเน็ตเนี่ยเรื่องล็อกดาวน์เยอะมากนะพี่อาร์ตเขาเขียนแคปชั่นนี้ดีมากนะครับผมไม่มีใครเขาอยากล็อกดาวน์แล้วค่ะอยากล็อกคอมึงมากกว่าไอสัตว์ อันนี้ไม่รู้ว่าพูดถึงใครนะ ครับผม ครับผมเออก็ดูว่าเออว่ากักตรงกักตัวจริงๆกักกันหลายคนนะล่าสุดนี้เลยก็คือท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะนายกกักตัวคนใกล้ชิดติดโควิดนะครับผมร่วมงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นงานที่เขาเปิดให้เป็นเหมือนแบบเขตพิเศษอ่ะให้คือคนที่
อ่ะ
อืม
ฉีดวัคซีนแล้วสามารถมาเที่ยวได้นะครับผมไม่น่าเชื่อสองวันเท่านั้นนะครับนายกกักตัวเพราะใกล้ชิดคนติดโควิดนะครับในสถานที่ที่ทำเป็นแซนด์บ็อกซ์กูต้องงงไอ้เหี้ยนี่คือตลกซิทคอมเลยนะ
<laughs> Sandbox แปลว่าอะไรกล่องทรายอะฮะ
ถ้าตามท่านนายกพูดก็คือปราสาททรายนี่ไงทุกวันนี้เป็นไงไม่เหลืออะไรเลย ดับสลายลงไปกับตา
แหลกสลายลงไป กับตา
นี่เขาบอกล่าสุดนะสองทุ่มสิบไฟเนี่ยลุกแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือนี้ต้องอัปเดตก่อนว่าจริงๆแล้วหลายคนน่าจะดูข่าวแล้วมันมีไฟไหม้เขาบอกว่าโรงงานเป็นโรงงานเคมีค่ะไฟไหม้ก็เลยระเบิดโชคดีที่ตอนดึกมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมีเข้าไปชี้ๆแล้วก็กลับตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
ได้ เอาอีกแล้วเหรอ
เออไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องสารเคมีไม่แน่ใจนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่อาร์ตนะต้องกราบหัวใจพี่ๆดับเพลิงทุกคนนะ
โอ้โหสุดยอด
เชี่ยเราตามข่าวกันแบบเขาแม่งคือเหนื่อยอ่ะแล้วก็ได้เงินเดือนน้อยด้วยนะตอนนี้เรากำลังคุยกันอยู่นะผมพี่ป๊อปพี่ว่านเราอยากจะทำไวไลฟ์ครั้งหนึ่งให้พี่ๆนักดับเพลิงนะ
หรือถ้าเกิดพี่ๆอยากฟังผมร้องเพลงพี่ๆบอกมาได้นะ
ไม่เป็นไรไม่กูกลัวยอดอยู่กลัวยอดยอดร่วง
ผมร้องนะอ๋อเหรอ โอ้
ครับผม
มึงไม่ฟังพี่ก็ปฏิเสธหน่อยเหรอมึงปฏิเสธก่อนเลยเหรอ
ครับ ครับผม เอ่อนักดับเพลิงเงินเดือนหนึ่งหมื่นครับหักประกันสังคมอีกห้าร้อยโอ้ตายแล้ว
อืม
สวเงินเดือนเป็นแสนเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำอะไรบอกเป็นข้อมูลเฉยๆครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ
สำหรับข้อมูลครับครับ
อ่านให้แล้ว
<laughs>
ครับ
อ่านให้แล้วอ่านให้แล้วหายแล้ว
ครับ
อ่ะ
เออ
มามามาเดี๋ยวเราจะพยายามช่วยให้เต็มที่นะช่วงนี้นะฮะอยู่บ้านล็อกดาวน์ทำอะไรกัน
บางคนนี่เขาก็ดูสตรีมมิ่งต่างๆใช่ไหมล่าสุดนี่เขามี
อืม
Disney Plus Hotstar แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
แล้วก็
Netflix ที่บอกตอนนี้กำลังแรงมากนั่นคือซีรีส์เรื่อง Sex Life เหรอเขาบอกว่าทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่
ใช่ค่ะมีทุกแพลต
อี พี ที่สามนี่ระบุนาทีให้ขนาดนี้เลยเนี่ย
ไอเชี่ยเขาถึงขนาดทำอะไรวะ reaction เลยนะเว้ยคือกูเห็นเข้าไปกดไปดูทุกคนก็คือแบบ ฮ่อจนวินเนอร์มันส่งสคริปต์ให้กูดูวันนี้แล้วกูดูอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่คนแล้ว
เอาจริงๆกูเฉยๆเพราะกูเห็นใหญ่กว่านี้มาแล้วอ่ะเพราะกูเห็นใหญ่กว่านี้มาแล้วอ่ะ
ไอ้อาร์ต ไอ้อาร์ตถ้าสมมติกูอ่ะขนาดนี้จริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยพากูไปหาหมอเหอะ ไม่เหี้ยบ้างนะไอ้เหี้ยไม่มีคนมาคอมเมนต์พี่ฮอตครับเล่นซีรีส์ได้นะครับไอ้สัตว์ไม่ใช่กู
ไม่ใช่โอ๊ตใหญ่กว่านี้โอ๊ตใหญ่กว่านี้
ไอ้อาร์ต แล้วเดี๋ยวเวลากูไปเจอคนอื่นหรือวันหนึ่งกูมีแฟนขึ้นมาแล้วก็แบบเขาเปิดมาแล้วก็โอ้ไม่เห็นเหมือนในเน็ตที่เขาพูดกันเลย
เอาเอาไปนว่ามึงอึ้งถ้าไม่เหมือนได้ <laughs> ไม่เห็นไม่เหมือนในเน็ตแต่ก็อึ้ง
อ่ะต่อไปครับผมสายล็อกดาวน์สายดื่มนะอันนี้โอ้โหนี่ต้องคุยอันนี้เรื่องเรื่องใหญ่นะพี่วินเนอร์ยังไงครับข่าวนี้ที่เขาแชร์กันอยู่
ก็คือตอนเนี้ยนะคะจะเป็นเหมือนพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ค่ะที่กำลังร่างขึ้นตอนนี้เลยแต่ว่าเขาเปิดให้ประชาชนเข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะที่จะนำเข้าสภาวันที่เก้านี้ค่ะ
หิว คือกฎหมายเก่าเขามีไว้แล้วว่าเวลาเราลงโซเชียลหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเห็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผิดกฎหมายนะเราจะโดนปรับ
อืม
ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งลูก
อืมเขาบอกว่าไอการแก้กฎหมายต่อไปเนี้ยจะเพิ่มจาก ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เป็น ห้าแสน บาท
โอ้
นี่คือนี่คือประชาชนทั่วไปนะหมายความว่าถ้ากูแดกเหล้าแล้วกูเผลอถ่ายเนี่ยนั่นหมายความว่าเสียห้าแสนเลยเหรอไอ้เหี้ยกูซื้อร้านเหล้าได้เลยนะเออสำหรับผู้ประกอบการก็เพิ่มจาก
อ่า
ห้าแสน เป็นหนึ่งล้านบาทแล้วก็ระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีเอ่อเจ้าหน้าที่สามารถบุกปิดผับบาร์ร้านที่จำหน่ายแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยที่ไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าก็คือเหมือนไม่ต้องมีหมายอะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ย
พุ่งได้เลยเหรอ
แล้วก็เจ้าเจ้าหน้าที่สามารถยึดเครื่องดื่มในร้านได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้หมายศาลโอ้ my god
เออ
ตอนนี้คอมเมนต์รันไวกับถุงน่องเลยนะครับ
อืม ครับ
ย้อนไม่ได้ครับความผิดอาญาไม่มีผลย้อนหลังขอบคุณมากครับสำหรับคำ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณนะฮะอันนี้เราจะยึดอันนี้ไว้เลยนะยึดนี้ไว้เลยนะ ถึงเวลากูโดนนะมึงช่วยกูด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคนที่ส่งมาคือเราก็ไม่รู้ว่าใคร
ไอ้เหี้ยมึงเป็นทนายเปล่า เออพี่ครับแล้วแบบนี้รูปที่เขานั่งดื่มไวน์ที่ภูเก็ตจะโดนย้อนหลังไหมครับอ้ายมันไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อืม
ไม่ใช่เปล่างามน้ำองุ่นป่ะไอ้เหี้ยมึงก็ไม่เราไปได้ไปดม
มาเลยไหมคะสายที่จะคุยวันนี้
กิน กินข้าว กินข้าวแล้ว
อ๋ออ๋อเอามาเลยมาเลยเอามาเลยเอามาเลยเอามาไหนอะไหนอะทำไมกูไม่เห็นนะ
กำลังแซ่บ
เอามึงไม่เห็นเหรอ
โอ้ย
สวัสดี ค่ะสวัสดีครับผม
ไอ้เหี้ยอุปกรณ์ก็พร้อมกว่าเราอีก
ไอ้เหี้ยซาว สิ่งของเด็ก
ถ้ายังไม่ให้เข้ารายการนะนี่จะกินไก่โอ๊กแล้วนะ
ฮะ
คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย
คิดถึงที่สุดคิดถึงมากๆคิดถึงขนาดไหนรู้ไหมซื้อไมค์มาใหม่เมื่อวานยังต้องเอาจำลองเนี่ยของเอาให้มันเหมือนของพ่อมัน
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ใช่เลย นี่คือโอ๊ตปราโมทย์นี่คือโอ๊ตปราโมทย์ หน้าหน้าหน้าไม่ต้องเคิร์มสิหน้าไม่ต้องเคิร์ม
เป็นยังไงบ้าง
มันยังไงอะก็ก็คิดว่าคงทุกคนก็คงเป็นเหมือนกันก็คือว่าเออได้มีเวลาให้ให้กับตัวเองในการที่เนี่ยทำในสิ่งที่แบบช่วงก่อนเราไม่ได้ทำว่ะอะไรอย่างเงี้ยเช่นอ่ะออกกำลังกายซื้อหุ้นซื้อเพชรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เฮ้ย
โอ้โห
ที่พูดมาทั้งหมดคือไม่ได้ทำนะ
ถ้าถึงขนาดซื้อเพชรก็คือไม่ต้องทำงานแล้ว
อืม
แล้วยังไงวันนี้ให้มาทำอะไร
หลายคนก็คือกระซิบมาว่าก็คือตอนนี้ก็คือคุณก็คือเป็นเจ้าแม่ออนไลน์แล้ว
ค่ะขอบพระคุณมากๆยินดียินดี
ทำอะไรอะทำอะไรตอนนี้ทำอะไรอะทำรายการอะไรอะ
ปีนี้ทำอยู่สามรายการนะคะ
โอ้โห
ค่ะ
รายการแรกคือยกซดคือคอนเซปต์คือเหงาก็เลยชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านแค่นั้นไม่มีอะไรเลย
อ่า
อาหารคือไงคือเพื่อนเพื่อนซื้อมาให้เราหรือเราเราทำเองให้กินที่บ้าน
อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็เปิดรับบริจาคอะไรเงี้ยอืมใช่
<laughs> คือถ้าทำรายการยกซดแล้วเนี่ยแล้วให้เพื่อนซื้ออาหารเข้าไปที่บ้านอ่ะมึงมิจฉาชีพ อี พี แรกคือซันนี้เหรอ
อี พี แรกพี่ซานี้ซึ่งแบบโอ้โหกระแสตอบรับดีมาก
เมื่อไหร่พี่จะมีโอกาสไปบ้าง
ก็ก็ก็น่าจะมีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
กูเกลียดกูเกลียดกูเกลียดปากเกลียดปากมึงมากเลย
โอ้โห
มันแบบ
ก็ก็
ก็ก็
ก็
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 คือมันมันมันค่อนข้างที่จะคัดคนเนาะรายการเนี้ยนึกออกปะ ต้องไซส์หัวเห็ดเท่านั้นนะถึงจะมาได้นะ
อยากไปออก
เมื่อกี้รายการหนึ่งละอีกสองรายการคืออะไรอ่ะเออ
อ๋ออีกสองรายการก็จะมีก็ทำรายการ home tour เกี่ยวกับงานดีไซน์เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยอัปเดตพัฒนาการแล้วก็จะมีเอาเป็น vlog
แต่แต่ว่าคนไปคอมเมนต์ในที่เราร้องฝนตกไหมด้วยกันเยอะมากเลยนะ
มันเวอร์ไปอ่ะเหมือนจ้างไปคอมเมนต์น่ะ ไอชมนี่ไม่เท่าไหร่นะมันจะมีบางคอมเมนต์ด้วยนะว่าก็เพราะดิก็มันอัดมาแล้วอ่ะอ่า
อ่า เฮ้ยไม่ร้อง้
feel นี
ร้องสดนะอ่ะถ้าพูดถึงตรงนี้อธิบายให้ฟังเลยบอกเลยว่าไม่รู้นะว่าคนหลังกำแพงเป็นใครนะเขาส่ง
เข้าใจ feel
backing track มาเนี่ยเขาไม่อัดเสียงหยาบมาด้วยนะแล้วคือกูไปถึงหน้างานอ่ะแล้วคือความเหี้ยเลยว่าขอโทษทีมงานนะครับกูไม่ได้ฟังไปกูก็ไปถึงเว้ยแล้วเขาก็จะเหมือนให้วงอ่ะซ้อมกับเราทีนึงก่อน
เออ
อ่า
แล้ววงแม่งก็ขึ้นมาเว้ยฮึมกูว่าหันไปบอกทีมงานคีย์เหี้ยเนี่ยสูงขนาดนี้เลยเหรอ
เข้าทำไม
หน้ามืดเลยร้องโน้ตตัวแรกอ่ะ
<laughs>
แต่พ่อทำได้ดีมาก
ไม่คือผมอะผมเป็นนักร้องอยู่แล้วแต่คุณเนี่ยคือคนเซอร์ไพรส์คุณเยอะเพราะว่าคุณคนไม่ได้เห็นความสามารถการร้องเพลงของคุณไง
แต่ พ่อพ่อรู้ปะ
จริงอยากอยากร้องได้นี่
อย่าอย่าชมเยอะมันมันแอบนอยเบาๆว่ะ
ทำไมอะ
คือหยาดเนี่ยพอรายการติดต่อมาเรามีเวลาซ้อมอยู่สองวันก็ซ้อมทุกวันเลยนะไอ้สองสามวันเนี่ยเปิดบนอยู่นั่นนะจนไปถ่ายแล้วก็แบบจำเนื้อเพลงก็ยังไม่ได้นะก็เลยขอแบบขอ
อ่า
cue card จากทีมงานอะไรเงี้ยถ่ายจริงปุ๊บพี่กันก็ยืนบัง
อืม
cue card อีก แต่ขึ้นมาปุ๊บล็อกล็อกล็อกอะไรเงี้ยเออ
<laughs>
ความเหี้ยคือหยาบอยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะแล้วกูอยู่ฝั่งเนี้ยกูอ่ะก็จำ verse สองไม่ได้แล้วพอหยาบมันบอกให้หลบอ่ะแม่งก็เดินมาบังฝั่งกู
เออ
ก็มองไม่เห็นเอง
กูอ่ะ กูเอาไมค์ออกแล้วตอนที่กล้องยังไม่จับกูบอกกันไอ้กันไอ้เหี้ยเธอไอ้กัน
ลบไป ลบไป
ไอ้เหี้ยเธอ
เอาจริงไหมหนูนั่งฟังพี่คุยกันมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเนี่ยโอ้ยใช้คำว่าต้นชั่วโมงว่ะ
อ่า สับวิทยุสับวิทยุสับวิทยุ
ดีเจหยาดเหรอ ดีเจพี่รุน
คอนเทนต์เครียดนะวันเนี้ย
เอ้ยไม่เครียดหรอกเราก็ปิดให้เป็นตลกได้เ
เฮีย
ไม่หรอกมันมันด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยแหละที่มันเกิดแบบว่าอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆเนาะก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะอยากมีใครชวนไปไวไลฟ์จังเลย
ออ เอาดิเดี๋ยวรอดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะชวนมาแล้วก็คือปาร์ตี้หนึ่งด้วยยัง
ต้องได้จอยกัน
ยังจำคืนนั้นได้
เออ
พี่แก่กันโดนจับกันเมื่อคืนพี่จำได้
นี่โอ๊ตปราโมทย์
<laughs> พี่โอ๊ตครับรบกวนทำรายการร้องข้ามอ่างหน่อยครับ เดี๋ยวไว้คุยกันนะยาคิดถึงนะคะ
คิดถึงมากๆเลยนะพี่ๆขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
บาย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 
ขอบคุณมากครับเจอกัน
สวัสดี
บายบายบาย
นะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายบายบาย มาค่ะเอ
อ่ะอีกคนมาพร้อมแล้วพี่โอ๊ต
่อ เยดอ
ที่ อ่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมทำไมหน้าคุ้นทำไมหน้าคุ้นจังเลยวะ
สวัสดีครับ เชียร์เปล่า
ไม่เคย
เออเคยเคยทำเชียร์แขกที่ไหนป่ะ
เอ่ออาชื่ออะไรครับ
ชื่อตาครับผม
ทำงานอะไรอยู่ต้า
ได้ตอนนี้อะครับผมก็เป็นนักดื่มครับว่างจัดเลยครับ
อืม
เหี้ยก่อนไปนักดื่มดิ
ก่อนนักดื่มสถาปนิกครับ
แล้วแล้วพอล็อกดาวน์แล้วทำไงอ่ะออกไปไซต์ไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งก็ออกไปไซต์ไม่ได้ด้วย
แล้วเราไซส์ไหนอ่ะ
ฮะ
เราไซส์ไหนอ่ะ
อ๋อบริเวณอ่า
ไอ้ตอกซอครับ
อ่า
อ่า
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วพอล็อกดาวน์แล้วแบบมีอาชีพอื่นทำไหมวะแบบ
ก็ส่วนใหญ่ก็เล่นหุ้นครับ
พี่ครับน้องเอ่อพี่ต้าเขาเล่นหุ้นนี่หุ้นไวหลีหรือเปล่าครับ
อ่ะต้าโทรมาอยากคุยอะไรพวกเรา
เออเงาเงาเหรอ
ช่วงนี้พี่ๆทำอะไรกันบ้างครับช่วงว่าง
อ๋อนี่ถามตามกลัวถามกลัว
อ๋อ
พี่กว่า
พวกพี่เหรอทำงานว่ะช่วงที่ทำงานเยอะนะทำอัลบั้มด้วยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีทำชิ้นงานกับพี่อาร์ตด้วยเดี๋ยวรอเร็วๆนี้
อืม
บอกได้ไหมพี่เป็นชิ้นงานประเภทไหนครับ
อุบไปก่อนคือถ้าเป็นเพื่อนกันจะบอกว่าไม่ไม่ต้องเสือกได้ไหมแต่ถ้าไม่ใช่เพื่อนเลยไม่ได้พูดไงอ่าอ่าอ่า
ก้าวไก่เฉย
อ่าอ่า
พี่พี่อาร์ตมึงจะทำบ้านไหมเหรอมึงจะทำบ้านไหมเหรอมึงไม่คุยกับมันอ่ะ
ต้องตอบเก้าเหรอ ผมรับอยู่นะ
ไม่ทำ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 
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำกับมึงอ่ะไม่ทำกับมึง
เฮ้ยบอกไอ้ไอ้เราเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ด้วยเหรอเลี้ยงเลี้ยงอะไร
เออ
ผมเลี้ยงนกเลี้ยงนกดูนกผมไหมล่ะพี่
อ่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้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 เอา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องมาดูเอาน้องเอาน้อง
เอาว่าเอาว่า
ดิเอาดิเอาดิขอดู
เอา
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
หน่อยขอดูหน่อย
น้องมาดูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นกเดี๋ยวโชว์นก
ไม่เอาควักกระมาไม่เอานะไอ้เหี้ย เอ้ยเชี่ยน่ารักว่ะ
อันนี้ต้าต้าทำแบบนี้ได้ป่ะที่มันตัวเดียวก่อนใช่ป่ะแล้วพอฟลุปแล้วกลายเป็นสองตัวอย่างเงี้ยทำได้ป่ะ
ไอสัตว์มันเป็นสถาปนิกไม่ใช่นักมายากลไอ้เหี้ย
นกก็ไม่ใช่
อันน้องน้องน้องพูดไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่นกแก้วใช่ไหม
นกนกแก้วครับนกแก้วครับแต่แต่มันมันเพิ่งสองสามเดือนมันยังมันยังฝึกพูดอยู่ครับ
เอานกแก้วแล้ว
อ๋อ
บอกว่าพี่ครับสอนให้พูดคำว่ารวยหน่อยครับ ครับผม
ด้วยด้วยด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาเถียงด้วยไอ้เหี้ย
แล้วรุ่นนี้มันบินมั้วะ
บินครับบินครับ
ไอสัตว์ถามเป็นรถเลยสัตว์รุ่นที่บินไหมไอ้เหี้ย บอกพี่ครับยังไงก็ได้แต่อย่าสอนนกพูดนะจ๊ะนะครับ
ครับ
ครับผม ครับผม
โดนด่าแน่
ต้าฝากหน่อยนะสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครจะทำบ้งทำบ้านฝากหน่อยดิ
เออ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 อ่ะ
ตอนนี้ผมเป็นฟรีแลนซ์อยู่รับออกแบบภายในแล้วก็รับออกแบบบ้านทั่วไป
เปิด
ติดต่อที่ไหน
อ่ะถ้าเนี่ยเนี่ยเปิดไอจีเปิดไอจีเปิดไอจีไง
ติดต่อได้ทางไอจีก็ได้ครับ
เออโอ้โหเฮียถ่ายรูปสวยว่ะ
เฮ้ยแก้วนี้ดิลบลบได้ก็ลบนะ
พี่ครับถ้าสอนให้นกตัวหนึ่งพูดนะจ๊ะให้นกอีกตัวหนึ่งพูดนะจ๊ะโพ่งนะครับจะได้ตอบกันได้ทั้งวันครับ อ่ะไปตามกันนะใครอยากจะทำบ้านก็ติดติดติดต่อไปนะอย่าโกงนะไอ้เหี้ยโกงแล้วไอ้เหี้ยเขามาด่ารายการกูได้ไอ้สัตว์ คอมเมนต์นี้ดีว่ะพี่ครับสอนให้น้องตัวนึงพูดนะจ๊ะนะจ๊ะไอ้ตัวนึงพูดไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับได้ครับครับผม
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแต่ละคน
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่ได้ไอ้เหี้ย เอามาสายสุดท้ายวันนี้
อัปเดตหน่อย
มาเลย
คนจะถามว่าเขาหายไปไหนนี่อยู่นี่
นี่แป๊บนึงนะ
ทอย
ค่ะ
ปากมึงแดงขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ทาลิปมันทาลิปมัน
อ่าโอเคอ่าดีดีโอเคได้ละ
โอเคสวยอยู่ เป็นอะไรทอยเป็นอะไรเนี่ย
ท้องเสียค่ะ
แดกอะไรเข้าไปครับ
ใช่ใช่ก็วันศุกร์กินปูดองที่ออฟฟิศ
อ่าที่ออฟฟิศด้วย
อืม
ก็คือตอนนั้นอยู่กันประมาณสามสี่คนทอยก็ถามทุกคนเลยว่ากินไหมกินไหมกินไหมทุกคนบอกไม่กินบอกทอยก็อ่ะโอเคกินเองก็ได้จะได้ไม่ต้องมีคนแย่งด้วย
ไอ้เหี้ย อ่า แดกหมดซะด้วยคือเป็นเรื่องของเรื่องคือแดกหมดซะ
ก็
เน้นเน้นเลยเน้นเน้นเลย
ด้วย
จนพอช่วงประมาณว่าดูบอลอะแล้วมันก็ปวดท้องทอยก็คิดว่าเออคงกินเยอะไปละมั้งจนตื่นมาเจ็ดโมงเช้าเป๊ะก็คือวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
วิ่งแล้วก็กลับมานอนแล้วก็วิ่งแล้วก็กลับมานอนจนถึงเก้าโมงอะจนทอย
โอ้เพลงพี่มอสเป็นเพลงพี่มอสเลยใช่ไหม
ยังไงคะ
ไอ้เป็นอะไร
เหลวไหลอ่ะ
โอ้ว้าวโดนใจ
โทษทีโทษทีเงียบเลยอ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
ว้าว
มีคอมเมนต์ถามว่าทอยอยู่โรงพยาบาลกับใครคะ
เฮ้ยอยู่คนเดียวโอ้ยกลัวอุตส่าห์เอาห้องเล็กสุดแล้วเนาะ
ไอ้เหี้ย แต่ฝากสวัสดีป้าข้างหลังที่เขานั่งอยู่ตรงนู้นด้วยนะ
ค่ะ อ้า ไม่มี
มีนั่นน่ะ เขาไปบายพี่ด้วยนะอุ้ยคุณ
โอ้ ยไม่ต้องดูแล้ว
พี่ครับใครเล่นใครเล่นสาวน้ำเกลืออยู่ครับ
เฮ้ย เอ้ย
นี่นี่มีคนบอกว่าโรงพยาบาลนะครับมีทุกห้องแล้วครับพี่นี่นี่เมื่อกี้คอมเมนต์มา
เสียงเสียงนี้ด้วยต้องเสียงนี้ด้วยนะ
ทีนี้เลยหรืออาจจะเป็นผ
เฮี้ยเฮ้
ก็ เป็นได
ย
้ คือ